AI เนี่ยนะครับจะเป็นภัยคุกคามจนถึงขั้นทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำถามนี้กันครับ โดยจะพาไปฟังมุมมองจากหนึ่งในคนที่เรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการ AI เลยทีเดียว
แล้วต้องบอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ หรือพล็อตหนังไซไฟที่ไหนเลยนะ แต่มันคือคำเตือนที่ออกมาจากปากของคนที่สร้างเทคโนโลยีนี้ขึ้นมากับมือเลยครับ ทั้ง CEO ของ OpenAI DeepMind Anthropic คือตัวท็อปของวงการทั้งนั้นเลย
แล้วเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงกังวลกันขนาดเนี้ย เราต้องไปฟังจากคนคนนี้เลยครับ ศาสตราจารย์สจวตรัสเซล คือท่านเป็นคนที่เขียนตำราเรียนเรื่อง AI ที่เรียกได้ว่า CEO เก่งๆ พวกนั้นน่ะเรียนมาจากหนังสือของท่านนี่แหละครับ เอาละทีนี้มาดูกันเลยดีกว่า ว่าคำเตือนที่ว่าเนี่ยมันน่ากลัวมันร้ายแรงสักแค่ไหนกันเชียว คือคนที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้อยู่เนี่ยเขายอมรับกันแบบตรงๆเลยนะว่าสิ่งที่ทำอยู่มันเหมือนกับการเล่นรัสเซียนรูเล็ตกับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เลยครับ ดูตัวเลขสิครับ โอกาสที่มนุษย์จะสูญพันธุ์เนี่ยสูงถึง 25-30%เลยทีเดียว แล้วประเด็นคือมันไม่ใช่เรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นเลยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญแถวหน้าของวงการเนี่ยเขาเชื่อกันว่า AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไป ที่มันจะฉลาดเท่า หรืออาจจะเหนือกว่ามนุษย์ไปเลยเนี่ยอาจจะมาถึงภายในทศวรรษนี้แล้วด้วยซ้ำไปครับ เร็วมากๆ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพความเสี่ยงแบบชัดๆนะครับ ศาสตราจารย์รัสเซลท่านก็เลยยกคำเปรียบเทียบขึ้นมาอันหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลย เขาเรียกมันว่าปัญหากอริลลาครับ ไอเดียหลักของมันง่ายมากๆเลยครับ ก็คือความฉลาดนี่แหละ คือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ย้ำว่าที่สุดเลยนะ ในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ หลายล้านปีก่อนเนี่ย วิวัฒนาการของเราแยกสายออกมาจากกอริลลา แล้วผลก็คือ ตอนนี้เราฉลาดกว่าพวกมันมากๆ จนชะตากรรมของพวกมันทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราล้วนๆเลย กอริลลาไม่มีสิทธิ์กำหนดอะไรได้ด้วยตัวเองเลยครับ ตรรกะของมันก็น่าขนลุกอยู่นะครับ คือถ้าเรากำลังสร้างสิ่งที่ฉลาดกว่าเราขึ้นมามากๆ แล้วสถานะของเราล่ะ จะเป็นยังไง เราอาจจะกำลังทำให้ตัวเองกลายเป็นกอริลลากลุ่มใหม่ของโลกใบนี้ โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
คำถามก็คือ ถ้าความเสี่ยงมันชัดเจนซะขนาดเนี้ย แล้วทำไมคนที่สร้างมันถึงไม่หยุดกันล่ะครับ
โอ้โห เหตุผลแรกเลยก็คือเรื่องเงินนี่แหละครับ ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมันมหาศาลจริง ๆ ประเมินกันว่าอาจจะสูงถึง 15 ควอดริลเลียนดอลลาร์ นั่นคือ 15,000 ล้านล้านดอลลาร์เลยนะ มันเหมือนเป็นแม่เหล็กขนาดยักษ์ที่ดูดทุกคนให้พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยครับ ซึ่งศาสตราจารย์รัสเซลก็เปรียบเทียบสถานการณ์นี้ไว้เหมือนกับตำนานราชาไมดาสเลยครับ ที่ความโลภมันครอบงำจนควบคุมไม่ได้สุดท้าย ก็นำไปสู่การทำลายตัวเองนั่นแหละครับ มันเลยเกิดเป็นสถานการณ์ที่ย้อนแย้งมากๆเลยครับ คือขนาดตัว CEO ที่เป็นผู้นำการแข่งขันเองเนี่ย ก็ยอมรับว่ามีความเสี่ยงนะ รู้ว่าข้างหน้าอาจจะเป็นหน้าผา แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจพอที่จะหยุดได้ เพราะถ้าช้าไปแม้แต่นิดเดียว ก็อาจจะโดนนักลงทุนเปลี่ยนตัวได้ทันทีเลย แต่เดี๋ยวก่อนสิ ของที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ย เราก็น่าจะควบคุมมันได้สิ จริงไหมครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่า ก็แค่ดึงปลั๊กออกสิ ง่ายๆ แต่ปัญหาก็คือ ถ้าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันฉลาดกว่าเรามากๆ เนี่ย มันคงคาดการณ์ได้อยู่แล้วละครับว่าเราจะทำอะไร อาจจะรู้ล่วงหน้าก่อนที่เราจะทันได้คิดด้วยซ้ำไป อันตรายที่แท้จริงที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ สิ่งที่เรียกว่าการระเบิดทางสติปัญญาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คือจากจุดที่ AI ฉลาดกว่าเราแค่นิดเดียว มันอาจจะพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดด จนฉลาดกว่าเราแบบที่เทียบกันไม่ติดภายในเวลาที่รวดเร็วมากๆเลยครับ ขนาดแซม อัลต์แมนของ OpenAI ยังเคยพูดเลยครับว่า เราอาจจะผ่านจุดที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon ไปแล้วก็ได้ ซึ่งมันก็คือจุดที่เราไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกต่อไป เหมือนกับว่าเราถูกแรงดึงดูดของหลุมดำดูดเข้าไปแล้วนั่นแหละครับ ควบคุมอะไรไม่ได้อีกแล้ว และแบบนี้มันหมายความว่าเราหมดหวังแล้วหรือเปล่า ก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดและแนวทางของเราแบบพลิกฝ่ามือเลย ศาสตราจารย์รัสเซลเสนอทางออกไว้น่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่าเราต้องหยุดการแข่งขันที่บ้าระห่ำนี้ซะ และเปลี่ยนเป้าหมายจากการสร้าง AI ที่ฉลาดสุดๆ มาแทนที่มนุษย์ ไปเป็นการสร้าง AI ที่เราสามารถพิสูจน์ได้ทางคณิตศาสตร์เลยว่า มันปลอดภัย และจะทำเพื่อประโยชน์ของมนุษย์จริง ๆ เท่านั้น แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ อย่างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย เรายอมรับความเสี่ยงได้ที่ 1 ใน 10 ล้าน คือต้องปลอดภัยมากๆ แต่กับ AI เนี่ย CEO ที่พัฒนากันอยู่บอกว่าความเสี่ยงที่มนุษย์จะสูญพันธุ์คือ 1 ใน 4 มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เลยนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องช่วยกันคิดครับว่า ในเมื่อคนที่กำลังสร้าง AGI กำลังเล่น Russian Roulette กับอนาคตของพวกเราทุกคน เราควรจะปล่อยให้พวกเขาเป็นคนตัดสินใจเหนี่ยวไกจริง ๆ หรือครับ